สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีก ซิดนีย์ เอฟ ซี ชนะอีเทิร์นห้าประตูต่อศูนย์ ซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาชนะคายา เอฟ ซี สามประตูต่อศูนย์ เมืองทองยูไนเต็ดเสมอเซรางอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไดนามิกเฮิร์บเซบูนะครับพ่ายกับด้านชนบุกฮุนไดมอเตอร์ศูนย์ประตูต่อหก ไลออนซิตี้เซเลอร์ชนะทางด้านเจอเจียง เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ และเปอร์ซิฟบันดุงพ่ายกับด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เลกาเนสพ่ายแอตเลติกบินเบาศูนย์ประตูต่อสอง โดยทางด้านแอตเลติกบินเบานั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของดานิเอลบีเบียนนาทีที่หกสิบห้าและอียากี้วิลเลียมนาทีที่เจ็ดสิบห้าจบเกมคู่นี้นะครับเลกาเนสพ่ายกับด้านแอตเลติกบินเบาศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมพ่ายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นศูนย์ประตูต่อสี่ เลสตาเบลเกตพ่ายเบนฟิก้าหนึ่งประตูต่อสอง อาตาลันตาเสมออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์ แอตเลติโกมาดริดชนะอาร์เบไลซิกสองประตูต่อหนึ่ง แบสชนะสตอมการ์ดสองประตูต่อหนึ่งและโมนาโกชนะบาร์เซโลนาสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันอาดูสเสมออันคุซาร์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ อันโอโรบาชนะอันฟาเตหนึ่งประตูต่อศูนย์และอันเวดาพ่ายกับทางด้านของอันโคลอสศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน เอลส์บอกเสมอนอร์ทโคปิงสองประตูต่อสองและฮังเคนพ่ายกับด้านยอการ์เด้นหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี แทบซอนสเปอร์เสมอเคเซริสเปอร์สองประตูต่อสองและปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ ลาติชนะมาริฮามสองประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมในเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนจากกันวันนี้นะครับนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับให้กับ channel modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ